โอ้ตำบักหุ่งครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ตำหลายตำเอาแบบพอดีพอดีเอานี่ครับ วางไว้นี่สักกัน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาครับพี่น้องมื้อนี้เป็นเมนูตำบักหุ่งนะครับผมได้เป็น หมก หมกปลาซิวนะครับพี่น้องผมได้หมกปลาซิวมาเดี๋ยวเดี๋ยว ได้มาสองหมกนะครับเดี๋ยวสิเปิด ให้เบิ่งเอาเส้ใสดีเนาะ อ่ะเอาไปทางนี้เอาไปทางนี้ นะครับนี่นะครับ ได้มาสองหมกนะครับซื้อไอ้ซื้อเพิ่นมาดอกนะครับพี่น้องนะครับซื้อเพิ่นมาเลยนะครับแล้วก็เอามากินกับตำบักหุ่งอ่ะเอาออกจาก ใบตองตัวมันใหม่ก่อน นี่ครับพี่น้อง หมกปลาซิวกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเลยครับตัวนี้นี่อีกหมกหนึ่งครับพี่น้อง นี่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 ครับพี่น้อง นี่ ขาวๆเลยครับยังขาวๆปลาซิวตัวขาวๆเลย อ่ะเอาลงนี่กันแล้วกันนี่ มาครับพี่น้องบ้านนี้ ลงมือแสบๆน้ำกันโลดนะครับ หมกปลาซิวกินกับตำบักหุ่ง ได้แคบหมูได้ผักกาดดอกมานำ <laughs> เสียง ขออภัยนะครับพี่น้องเสียงรถเข้าเจ้าเข้าเจ้าไปเฮ็ดงานกันแล้วนะครับมามากินข้าวนำกันเถอะครับพี่น้อง อืมอืม อืมปลาซิว อืม หอม เพิ่นหั่นตะไคร้ใส่ แล้วก็ใส่ ผักอีตูหอมๆนะครับ อืมแคบหมู แซ่บตัวนะครับพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ตำเองครับ แล้วก็กระดอก หมกปลาซิว แนวกินบ้านๆคือเอาครับพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้อง จำน้ำนัวๆซะบัดครับ <coughs> มาพร้อมกับ เสียงไก่ขันคือเก่าครับพี่น้อง อืมยังบอกว่าตะวันขันมาแล้ว มุกละ <coughs> มุกละยี่สิบบาทครับพี่น้องถือข้าง ปลาซิวตัวงามงามตัวขาวๆเลยครับ เห็นบ่ล่ะ มานั่ง มานั่งกินอยู่ข้างบ้านนะครับพี่น้องมื้อนี้ ไอ้ ฟังข้างๆก็สิเป็นแบบ เพื่อนบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะก็สิได้ยินเสียงเพิ่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือกันก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องบางทีอาจเสียงอาจจะดังเข้ามาใน นี่นำแน่ เพราะว่าบ้านจัดสรรไอ้ หัวมันติดกันนะครับ อืม แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนละ มันกับตำบักถั่วก็สิเข้ากัน แต่ว่าผมส่งเป็นสิแบบซี่คันๆคอ ก็เลยเอาตำบักหุ่งมาแทน ผักกาดดอก จากงามๆกินมากินกับเอ่อ <coughs> ตำบักหุ่ง มันกรอบดีครับ เอาแช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้ก่อน จะมาลวก ลวกกินกับป่นก็แซ่บ จำ หมกปลายุบตำบักหุ่งใส่บัดเนี่ย สุดยอดแซ่บ เมนูหายากเด้อครับพี่น้องเนี่ย หมกปลาซิวนี่บ่ได้กินง่ายๆเด้อ ไปย่างตลาดบ่ได้เห็นซุมื้อนะครับ โดนๆเห็นมาเทื่อหนึ่ง แซ่บ จะค่ำครับพี่น้อง แซ่บอีหลี ตำบักหุ่ง หมกปลาซิวเข้ากันครับพี่น้อง แคบหมูตอนสุดท้าย กินตำบักหุ่งยามมื้อเช้าครับพี่น้อง กินข้าวแล้วเนี่ยผมก็สิไปเฮ็ดงาน กินยามใดก็แซ่บตำบักหุ่ง อืม เรียบร้อยครับพี่น้องเลย เหงื่อออกตาเสาเลยบัดนี้ครับ <coughs> เอานะครับก็เรียบร้อยไปนะครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนู ตำบักหุ่งกับหมกปลาซิวแบบแซ่บๆเลยครับพี่น้องเอาเมนูบ้านๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้คือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งแล้ว มักหรือว่าถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำในเด้อนะครับพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับเช้านี้นะครับผมกินข้าวแล้วเรียบร้อยก็สิได้ขอตัวไปเฮ็ดงานนะครับสู่งานกันต่อนะครับพี่น้องน้องพี่น้อง สำหรับชีวิตคนใส่แรงงานก็เอาไว้ซ้ำนี้มื้อนี้สวัสดีครับ